สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทั้งสี่ภาค เอฟ ซี ในประเทศ และ เอฟ ซี ต่างแดนที่รักทุกๆท่านค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พญานาคแห่งบ้านกกอกค่ะ ท่านดอกเตอร์กฤษ พลเดชวิสัย ได้พูดถึงคนที่จะสร้างองค์ปู่พญานาคได้นั้น ต้องเป็นผู้ที่มีบารมีค่ะ ท่านพูดว่าอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
พวกเราโดยเฉพาะสายมูเตลูนะครับก็จะนับถือองค์พญานาคนะครับ แต่ละคน สายมูก็จะนับถือไปแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับ พวกข้าราชการพวกนักการเมืองที่มีอำนาจวาสนาก็มักจะนับถือ องค์พญาครุฑนะครับ ส่วนนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย ก็จะนับถือองค์พระพิฆเนศนะครับ ทางด้านเกี่ยวกับ แพทย์แผนไทย นะครับหมอนวดแผนโบราณก็จะนับถือ ปู่ชีวกะ ถ้าเป็นสาย นักแสดง นักร้อง ดาราภาพยนตร์ ตลก ก็จะนับถือ พ่อแก่ นะครับ สำหรับพญานาคนะครับ คนที่นับถือพระพิฆเนศนับถือ พญาครุฑ นับถือพ่อแก่นับถือปู่ชีวกะก็มักจะนับถือพญานาคไปด้วย เพราะพญานาคนั้น ครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจวาสนาบารมีไม่ว่าจะเป็นการงานครอบครัวความรักนะครับแล้วก็ที่สิ่งสำคัญก็คือ โชคลาภ เพราะวันนี้ก็ถึงต้องมาคุยเรื่องนี้นะครับและเรื่องนี้ บุคคลสำคัญนะครับที่ทำให้คนรู้จักพญานาคมากขึ้น ก็คือลุงพลครับ ลุงพลแห่งบ้านกกอก นะครับ เพราะว่า คนที่จะสร้างองค์พญานาคได้ต้องมี บารมีนะครับ ในยุคแรกๆนั้นลุงพลก็ไม่มีบารมีอะไรเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาธรรมดา แต่ปรากฏว่าวันหนึ่ง นะครับ ลุงพล กลับมีคนรู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศ โดยมีสื่อหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีไทยรัฐทีวี ช่องแปด ก็จะบูมลุงพลทำให้คนรู้จัก หลังจากนั้นเมื่อลุงพลมีคนรู้จักก็มีแฟนคลับ ก็มีพระอาจารย์ของลุงพลเนี่ยนะครับก็บอกลุงพลว่า ควรจะสร้างพญานาคไว้ที่บ้านกกอก พอลุงพลเชื่อฟังคำของพระอาจารย์ ก็เลยมีแนวคิดว่าจะสร้างองค์พญานาคขึ้น ภายในวันเดียวนะครับ มีแฟนคลับของลุงพลนะครับและผู้ที่นับถือองค์พญานาคบริจาคเงินมาเป็นล้าน ล้านกว่าบาท ทำให้องค์พญานาคจึงเกิดขึ้นที่บ้านกกอก สิ่งที่ทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะลุงพลนะครับที่สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พญานาค เป็นสิ่งที่ดีมากๆดีจริงๆนะครับ เพราะเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็มีคนไปกราบไหว้บูชาถ้าไปสร้างในวัดคนก็ไปกราบไหว้บูชาซื้อธูปซื้อเทียนหยอดกระป๋อง กล่องบริจาคให้วัด หรือเป็นที่ไหนๆก็เหมือนกันและคนที่ไปกราบไหว้ขอพรนั้นไม่เคยมีใครไปขอพรว่า วันนี้ผมจะไปฆ่าคนนะครับขอให้ฆ่าสำเร็จ วันนี้ผมจะไปโกงคนนะครับให้โกงสำเร็จไม่มีครับ ส่วนมากก็ไปขอแต่สิ่งเรื่องที่ดีๆเท่านั้นเพราะนั้นการสร้างพญานาค สำหรับคนมีบารมีแล้ว ได้บุญได้กุศลเพิ่มขึ้นด้วย นี่เป็นสิ่งสำคัญ เสร็จไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ช่วงที่กำลังสร้างนะครับคนในกกอก ก็มีอาชีพนะครับทำมาค้าขายขายดอกไม้ขายธูปเทียน ขายกับข้าวตามสั่งขายลูกชิ้นปิ้งขายมีรายได้กันทั่วหน้าเลยครับนี่คือ อานิสงส์ขององค์พญานาคนี่ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ลุงพล บอกว่าจะยกให้เป็น องค์พญานาคสาธารณะนะครับ ก่อนที่สร้างก็ได้ปรึกษาเทศบาล อบตที่นั่นแล้ว เขาก็รับรู้กันนะเขายังบอกว่า ให้สร้างออกมาจากถนน มีระยะกี่เมตรกี่เมตรนะครับลุงพลก็ทำ และคิดอยู่ในใจนั่นคิดในใจไงไม่บอกใครว่าสร้างเสร็จจะยกให้ป่าไม้เพราะว่ากรมป่าไม้เป็นเจ้าของพื้นที่ ผืนนั้น ปรากฏว่า เมื่อลุงพลขาขึ้นอะไรก็ดีไปหมด แต่พอลุงพลขาลงอะไรก็แย่ไปหมด ผลของการกระทำของลุงพลที่ไปแจ้งความจับคุณอัจฉริยะ นะครับ โดยมีหมอปลาตอนนั้นเป็น คู่หูเหมือนกับเป็นผู้จัดการส่วนตัว เป็นคนยุให้ไปแจ้งความจับอัจฉริยะในกรณีที่อัจฉริยะมาไลฟ์สดมาพูดจาถึงลุงพล เรื่องมันก็ผ่านเลยไปแล้ว พอหลังจาก ลุงพลขาลง คนที่เข้ามาทั้งหมด นักข่าว สื่อมวลชน พวกเจ้าสำนักต่างๆพวกทนายความต่างๆก็เล่ามาลุม ลุงพลพอลุงพลขาลนลงก็ออกไปทีละคนทีละคนทีละคนจนเหลือลุงพลคนเดียว อาชญะแจ้งความจับลุงพล มีสามสี่คดีสามสี่ข้อหาในเรื่องเกี่ยวกับองค์พญานาคนี่แหละ ปรากฏว่าที่ที่ลุงพลไปสร้างองค์พญานาค เป็นที่ป่าสงวน ซึ่งกรมป่าไม้ดูแลอยู่ กรมป่าไม้ก็รู้อยู่แล้วว่าลุงพลสร้างแต่แรกแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะพื้นที่แบบนี้ไม่ใช่เฉพาะมีที่บ้านกกอกมีแม่งทั่วประเทศ มันเป็นที่เขตป่าสงวนจริงแต่มันเป็นป่าเสื่อมโทรมไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้ว แล้วคนก็มาใช้ ทำมาหากินกันเยอะแยะมากมายไปหมดกรมป่าไม้ก็เอาหูเอานาเอาตาไปไล่เพราะมันไม่มีป่าแล้ว จริงๆแล้ว ป่าเสื่อมโทรมพวกนี้ ต้องโดนรัฐบาลต้องประกาศ ยกเลิกเป็นป่าสงวน มาแบ่งให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทำกิน ปรากฏว่ามันทำไม่ได้รัฐบาลทุกสมัยก็อยากจะทำแต่ทำไม่ได้เพราะมันมีปัญหา กับ ระดับโลก เพราะเราแจ้งไปว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เท่าไหร่มีป่าสงวนเท่าไหร่ ปรากฏว่าสมมติว่ามีป่าสงวนล้านไร่ ยกตัวอย่างนะ ล้านไร่ แล้วจริงๆแล้วมันมีไม่ถึงล้านไร่มันเหลือแค่ห้า ห้าแสนไร่ อีกห้าแสนไร่เป็นป่าเสื่อมโทรมไม่มีต้นไม้ไม่มีหาเหวอะไรแล้ว ก็ควรจะเอามาจัดสรรเป็นที่สปก.หรือเป็นที่ของนิคมสหกรณ์หรือเป็นที่อะไรก็ได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทำมาหากิน แต่จะยุบไม่ได้เพราะยุบไปไอ้พื้นที่ป่าสงวนร้อยไร่ มันหายไปจากแผนที่ประเทศไทย มันก็มีผลกระทบว่าเอ้ย ประเทศไทยมันทำยังไงวะรัฐบาลชุดนี้มันเป็นยังไงวะ ทำไมอยู่มาที่เขตหายไปเมื่อกี้ผมไม่รู้พูดผิดพูดถูกยกตัวอย่างร้อยไร่ มีจริง ห้าสิบไร่ อีกห้าสิบไร่เป็นป่าเสื่อมโทรม อ่ะเอาตามนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันคาราคาซังอยู่นี่แหละ ใครไปทำอะไรก็ไปทำ วัดวาอารามต่างๆก็อยู่ในเขตป่าสงวนเยอะแยะมากมาย อยู่บนเขาซะด้วยซ้ำไป แต่มันเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วเจ้าอาวาสท่านไม่ได้ไปตัดไม้ ท่านไปสร้างวัดได้ดูแลไม้ใหญ่แถวนั้นด้วย กรณีนี้เหมือนกัน ปรากฏว่ามันก็ผิดกฎหมาย ลุงพลก็โดน ข้อหาไปหมดแล้วล่ะ หลังสุดก็คือ ติดคุกสองปีสามเดือน ปรับ สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่ติดคุกก็รอลงอาญาแล้วศาลก็สั่งให้รื้อถอนองค์พญานาค แต่เมื่อลุงพลตัดสินใจทำตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ พอปรับเสร็จปุ๊บ ก็จะนำองค์พญานาคย้ายไปที่นั่น แสดงว่าองค์พญานาคไม่อยากอยู่ที่บ้านกกอก ก็ไปอยากอยู่ที่ใหม่ เดี๋ยวลุงพลก็จะประกาศเร็วๆนี้หลังจากสร้างองค์พญานาคเสร็จแล้วที่นั่นที่ใหม่นั่นก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดนั้น ผมก็ต้องขอชื่นชม ในเรื่องนี้นะครับ ลุงพลมีหลายเรื่องด้วยกัน แต่ในเรื่องนี้ผมชื่นชมเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่นับถือศรัทธาองค์พญานาค ก็ขอให้ลุงพลทำสำเร็จ และถ้ามีโอกาสนะครับไปสร้างที่ใหม่ ผมจะไป เพื่อไปไหว้องค์พญานาค องค์พญานาคนี่มีชื่อนะครับคือพญานาคปู่ปาริจิตนาคราช
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง นิดวี แฟมิลี่ ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ